อ่ะร้องเลยลูกอาจารย์เจ็บคอจะให้พูดมาก
แล้วพอแต่เปิดผ้าม่านกัน ผ้าม่านกัน สาวบ่เลย
เออมาฟังคอมเมนต์ครับพี่น้องสวัสดีครับ
เห็นไหมล่ะเชื่ออาจารย์ไหมล่ะ ถ้าเป็นเพลงไทยๆแบบนี้ สิบสิบสิบไปเลยลูก พ่อฟังแล้ว
เมื่อกี้นี่อาจารย์เน่าที่วิจารณ์รู้ไหมชื่อเพลงอะไรครับ
อะไรนะไงง่องไงง่อง
ภาษาภาษากลางเหรอครับ
ฝุ่นตลบไงกุ๊บเลย หนูต้องร้องเพลงแบบนี้ละลูก
เออ
ถ้าเป็นเพลงอีสานล้วนๆคำอีสานเยอะๆหนูจะ หนูจะเพี้ยนไปเยอะ
จ้ะ
แต่ว่าพ่อว่าหนูต้องไปฟังบ่อยๆหนูมีต้นทุนอยู่ลูกก็คือแก้วเสียงไงแก้วเสียงหนูโอเคเลยลูกนะ เดี๋ยวไปหัดมาใหม่นะลูกนะ
มันอยู่ที่การเลือกเพลง
ใช่ไงเดี๋ยวตอนนี้ครูเอเขารู้แล้วล่ะว่าเพลงอะไรต่างๆหนูต้องร้องแบบไหนได้ข่าวบ้านครูเอรับแล้วใช่ไหม โอ้เก่งลูกทุ่ง แล้วจะไปอยู่แก๊งปลาลูกคอก
แล้ว
แก๊งปลาลูกคอกใช่ไหมเนี่ย
อ่าแล้วแล้วคนด้านหน้าล่ะบอส
คนด้านหน้ามีอีกเหรอ
เอาด้านหน้าเห็นไหมน่ะลุกขึ้นหน่อยลุกขึ้นหน่อยลูก นี่เห็นไหม
นี่แหละ
สาดไฟให้หน่อยอาจารย์ยะสาดไฟให้หน่อยเนี่ย
นี่แหละนางฟ้าหน้าห้าน
อ่า
นี่แหละ
อาจารย์อาจารย์เอาเมื่อกี้บอสยังไม่ได้ดูขอฟังแบบแท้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 เมื่อกี้ดูดิไงง่องหนา
พ่อ
ดูเอวเขาหน่อยดูเอวเขาหน่อยเมื่อกี้เนี่ย เออเอามาส่งไงง่องมาอาจารย์มาดูเอวดูเอวมา มา เฮ้ยเอา เฮ้ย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 
พ่อหยุดเศร้าเศร้าอาจารย์มือกองตีบ่ถือกันนะ
โอ้ ยะ ตีว่าถึงไปลูกตีว่าถึงเอวสิ
ข้าแต่เบิ่งน้องเขาเจ้าอันนี้อยู่
อ่ะอาจารย์เน่าว่ายังไงครับ
หนูมีเครื่องในไหมลูกหนูมีไส้ไหม โอ้โห สุดยอดเลย
อยู่อยู่ให้ถึงเทยลานะลูก
เก่งมากลูก
ข้าวฝันวันที่ใครที่อยากร่วมศิลปินนะครับเดินทางกับสาวน้อยแพงวันที่ยี่สิบสามเนาะครูเอเนาะยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับเป็นวันที่รวม แดนเซอร์นะครับและนักแสดงนะครับเพื่อที่จะออดิชั่นในฤดูกาลที่จะผ่านมาแต่ที่ผ่านมาเข้ามาสมัครแล้วประมาณสามร้อยคน คัดเหลืออยู่ตอนนี้สิบคน เพราะว่าทั้งหมด เอาก็เหลือสิบคน อีกสองร้อยกว่าคนก็คือ ไม่รู้ว่าส่งอะไรมาให้ คุณมีแต่คนที่บ้านเห็นไหมเนาะ เปลี่ยนไปไหนเสร็จอ่ะอุ้งอิงมาลูกมา
ค่ะ
มิกสักสองผลงานเพลง
โอเคนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวมาฟัง
หัวใจพิการค่ะ
ฝันยังมาเลยพะนะ
คลิปคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ
อันผู้ใดขอค่ะ
มาฟังเสียงจากอีหลาน้อยเฮานะครับเช็ค sound <laughs> คลิปนี้นะครับอ่าผมก็สิลงไว้ส่ำนี้กันแล้วกันขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับอยู่ดีไม่แห้งครับ
อันขอเสียงทีมงานน้องอุ๋งอิงแน่ค่ะ อุ้ย
เดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังเสียงน้องอุ๋งอิงครับผม
พ่อโจ ดูไหนเซียวแล้ว
นั่งฟัง